มันมีคนยิงพี่จะตายแล้วเมื่อกี้
โอเค
อุ้ย
อันนี้คือ funny moment ไปลุงคุณตาหาจังหวะนั้นอีกรอบ
จอมฉวย โอกาสแมน เดี๋ยว
02
โอ้
นั่นมันสไปเดอร์แมน
แกรู้เหรอว่าพี่อยู่ไหน
เฮ้ยทำไมอิงแต่งสีเหมือนสไปเดอร์แมนขนาดนี้
มันก็มีวิธีหานะอย่าเพิ่งตีกัน โหคุณตา
อ๋อ no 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 no
คุณพุทธดูสิอิงแต่งสีเหมือนสไปเดอร์แมนขนาดไหนนะ
นายให้โอกาสตลกเลยอ่ะดูคนเราสิครับดูคนเรา
ไม่มันเหมือนกัปตันอเมริกา
ให้โอกาส
กัปตันอเมริกา
ดักรอนี่คือวิธีการเล่นตัวที่ถูกต้องนะครับทุกคน
เฮ้ยหนุ่ม อย่าเข้ามาสิ
เฮ้ยเขาโหลดลงน้ำได้ไงกันเขาเก่งจังนะ
นั่นไงเขาว่าแล้ว
โอ้โห
ปุ้ม
แน่นอนยูฮู ไม่รู้ซะแล้วซิลปืนไว
โดดจุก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  master จุก master จุก
มานี่มานี่มานี่ โอ้ไม่ยอมมากันหรือไฮนู
นั่นแหละครับเอาให้อยู่พื้นราบ
สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งตีอิงอย่าเพิ่งตี
วิ่งหนีแล้วพี่เอาลูกธนูของพี่คืน
อิงอะไรกำลังจะฆ่าฉันมันผิดแผน
อ้าว
อ้าวคือสวัสดีเราว่าเรามาถูกซอย
ผิดด้าน เฮ้ยนู
เราว่าเรามาถูกซอย
เราต้องหาจุดยุทธศาสตร์
โอเคเรามาผิดซอยแล้ว
จุดยุทธศาสตร์อยู่ไกลแสนไกลนะครับเพราะเขาคือคนแก่จอม
เราว่าฉันมาผิดซอย
หยุด
โอเคฉันมาถูก
ฉวยโอกาส
นะมานี่ใหญ่นะ
ซอย
ยังไงคนแก่จอมฉวยโอกาสเขาต้องมาตรงนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็อย่า
ไปดีกว่า
เดี๋ยวผมจะทำให้เขามาตรงนั้นเอง
อยู่อย่างนี้ ใช่แล้วครับ
ไม่พี่ก็เก็บหิวรอบๆสิเฟ้ย
งั้นก็อย่ามาใกล้ตรงนี้นะแล้วก็อย่าเผลอกดนะ
ทำให้เขามาตรงนั้นเองด้วยการใช้คาถาที่เรียกว่าไฮนูน
ได้
ปุ้ม
แค่นี้เองเบาๆคันๆนะจ๊ะ
ได้เลย
เนี่ย
ผมยังมีปืนเหลือผมยังมีปืนเหลืออีกเยอะ
คาถาไฮนูนนี่มันใช้ได้จริง
เอ๊ะเดี๋ยว
หยุดเถอะ
ปุ้ม
อุ้ย รวดเร็วเกินไปแล้วไปคุยกับลากมะม่วงเลยครับ
วิญญาณตามติด
วิญญาณตามมาติดติด
แกก็แค่วิญญาณตามติดโอ้โห
ติด ติดติดลิลิลิ เซ็นด้วย
แล้วไงต่อจัดการจอมฉวยโอกาสเหรอ
สุดยอดเลย
ไม่ได้เกี่ยว
อีเจสเตอร์นายมาถูกจังหวะมากนี่นะครับทุกคน funny moment
สวัสดีกัปตันอเมริกา
มัน funny moment ยังไงฟะ
เอ้ยนี่บอกเป็นฉากเท่
กระโดดลงมาแล้วพูดคำว่าไฮนูน
เมื่อกี้ใครดึงกระจกวะ
เดี๋ยวนะใครเป็นกัปตันอเมริกาสีเท่เลย
ใคร ไม่ no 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 no
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
กึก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 
กึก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  ฮอปฉันกำลังจะตายช่วยด้วย ฆ่ามันฆ่ามัน
ไม่ไม่
เกือบตาย
ว่าเอ้ยกัปตันอเมริกาตาย
ฮอปให้ฉันฆ่าเถอะนะขอร้อง นายต้องให้ฉันฆ่านั่นแหละ บายบายนะป๊อปปี้ปอ ตัวของท่านพี่ละ ติด disable ไม่ชอบเลย
อ๋อยังไงซิลเซอร์เกอร์นี้ไม่รอดหรอก
ใช่แล้ว
ไม่ใช่
ให้พี่ซักเกอร์ไก่มาว่ะทำไมพี่จะต้องไอ้ไก่ในรกกันมาด้วยเออ
ไม่ได้เอาไก่นรกมาเดี๋ยวก็พูดเข้าไปใส่หน้าแล้วพูดคำว่าไฮนูนเลยเนี่ย
ทำไมเราต้องเจออีไก่นรกนั้นด้วย
เดี๋ยวจะดักอยู่ตรง ดักอยู่ตรงที่ฮิวแล้วก็เวลาซิลเซอร์เกอร์โผล่มาแล้วก็ทำการพูดคำว่าไฮนูนใส่หน้าเขา
สุดยอดนะครับ กับตัวนี้3 คิว เอาคลิปนี้ไม่ต้องตัด
เดี๋ยว
ไม่ต้องตัดเลย ไม่มีฉากไหนที่จำเป็นต้องตัด เพราะฉะนั้นจบแค่นี้แหละ
โหโห